พายายสดมาย่างเลาะตากอากาศ แม่ยายสด <laughs> มาหาเห็ดพุ่นนะ
หาเห็ด หา
ได้สองหน่อ ได้สองดอกแหม พุ่น ควายก็เต็มเลย งามงามพี่น้อง ควายเต็มเลย บรรยากาศดีดี นี่ก็คือร่องน้ำแล้วจ้ะ ร่องน้ำนี่ก็ทะลุไปทางหมู่บ้านพุ้นล่ะพี่น้อง ควายหลายๆ หมดนะพี่น้องเอ้ย แม่เจ้าอย่าผมไปได้ ย้านควาย โอ้โห ยายสดพาย้านควายแล้วบัดนี้ แม่นบ่แม่ มันแม่นบ่ ตัวผู้ๆ น่ะย้านเด้แม่ พากันย้านควายเฮ้ยพี่น้อง <laughs> โอ้ย พากันย้านควายแหม พุ่นน่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆ ถึกๆ พุ่นล่ะวะ พี่น้อง บรรยากาศดีดี เย็นดีขนาดนี้ ยายถือไม้สาวพุ่น ย้านควายเพิ่นนะ ถือไม้สาวบักใหญ่ จั่งใด๋สิกล้าเลี้ยงควายถ้าย้านปานนั้น <laughs> โอ้โห บรรยากาศดีคักดีแน่พี่น้อง พุ่นน่ะ ริมเขา ริมห้วยป่าคลองบึง โอ้ เต็มเลย พู้นหมู่บ้าน หมู่บ้านหวังยายบุ๋มอยู่ อันนี้หลังหมู่บ้านจ้ะ สวยๆ กับบรรยากาศงามๆ เลย อุ้ย คือหลายแท้ อุ้ย พุ่นน่ะ สวยงามค่ะ
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
ว้า
บ่เห็น เจ้าบ่เห็น
สวยๆ สวยๆ แม่ยายสดอยากได้ควายไปเลี้ยงได้บาดนี่ พุ่นน่ะ ใส่พามาซื้อควายเพิ่นว่า เจ้าของควายไปซี้ให้เบิ่งอยู่ว่าโตใด บักทึกใหญ่เพิ่นนะ โอ้ย เขามีแต่อยากเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ข่อยเงินแม่ข่อยอยากเลี้ยงควาย เบิ่งดู หาเรื่องยากใส่เจ้าของพี่น้อง พุ่น อุ้ย พุ่นน่ะ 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 หลายบ่บัดนี้ หลายโตหลาย พุ่นน่ะ อู้ งามหลาย โอ้ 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 เอาแม่ เจ้ากล้าไปหาอยู่บ่ เอาจริงอีหลีบ่ได้ เดี๋ยวสิเลี้ยงควายอีหลีนั่น โอ้ย เงือด แม่ข่อยอยากเลี้ยงควาย สิมาซื้อควายไปเลี้ยงหั้นนะ ข่อยสิมาเงือดแท้ เขามีแต่อยากเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ อู้ หาแนวยากบ่เฒ่า อยากเลี้ยงควายเพิ่นว่า โอ้ย เงือดแฮง พุ่น แม่หยังก่อแม่
สอนเข้าไปหายโลด
เอาอีหลีบ่ พุ่น ตาสีให้เบิ่ง
ตัวย่างนั่นบ่ เออ สอนเข้าให้แน่เด้อ สอนเข้ามันพร้อม
สอนเข้ามันพร้อม เอาแท้วะ
เอา เข้าบ้านแค่นั้น สอนเข้าให้ข่อยแน่เด้อ
อนาคตสิเลี้ยงควาย อนาคตนายฮ้อยเด้อ มึงเด้อ ปวด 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 โอ้ย ของเงิน
แต่ผัว ผัวเขาเลี้ยงนะ เพี้ยนเอา เลี้ยงอยู่รอสวนเนี่ย